กัน aileron ซ้ายเหมือนเดิมนะครับ กัน aileron กับ rudder สวนทางเนี่ย เนี่ย เออเนี่ยโอ้โหโอ้โห ยากอะเนี่ย เออ
<laughs> สอนเองยากเองเลย
เออยาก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 แต่ว่ามันช่วยได้
มันไม่เหมือนบินเองไง
rudder ขวา aileron ซ้าย โอ้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม มันอันนี้คือระดับไม่ได้นะครับ เราต้องฝึกให้ระดับให้ได้คือเลี้ยวอย่างนี้เนี่ยมันดองแดงดองแดงเลยเนี่ยโอ้โหลม
อืม
เนี่ย
พี่แบงค์อย่าแกล้งสิ
โอ้โหไม่ได้แค่
<laughs> หยอกหยอกหยอก
นี่ของจริงนี่ของจริงเนี่ย
ลมแรงลมแรงเข้าใจเข้าใจ
เนี่ย
สวัสดีครับผมทอมนะฮะวันนี้มาเจอกับพี่แบงค์อีกแล้วนะครับที่สนามบินคลองสิบเอ็ดนะฮะ
ครับผม
เรามาต่อกันเลยนะพี่แบงค์เนาะเรื่องของคราวก่อนเนี่ย First Flight นะเราเซตวิทยุเสร็จเรา
ใช่ครับ
First Flight เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ต่อไปเราจะมาเข้าเรื่องของการบินจริงจังแล้ว
ครับ
นะครับ
ก็คือเอ่อเราเราจะโฟกัสในเรื่องของการบินฝึก สาม ดี แล้วกันเนาะ
ครับ
อ่าซึ่งการบินฝึก สาม ดี อะครับมันมีท่าเนี่ยเท่าที่เราผมดูแล้วก็ดูจากทั้งมาตรฐานที่เขาใช้ฝึกทั้งคนอื่นเนี่ยมันจะมีประมาณห้า step
ครับ
นะครับวันนี้เราจะดูสองท่าแรกก่อน
ครับ
นะครับก็คือการบินอ่า normal ก็คือบิน normal คือ
น้ำมันอย่างนี้
normal คือบินแนวระดับปกติเลย
อ่าผมจับให้
ใช่ครับนี่คือบิน normal
อืม
นะครับแล้วก็บิน invert
invert
ครับ สองอันเนี้ยอ่าเป็นท่า basic ที่สุดเลย
ครับ
นะครับโดยที่สอง normal และ invert เนี่ยผมขอเรียกเป็นบิน normal และ invert นะครับ
ครับ
ก็คือบินธรรมดาและบินหงายท้องเนี่ย
ใช่ครับ
เราจะใช้ในการฝึกการเลี้ยว rudder
ครับ
aileron แล้วก็ elevator ฝึกทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ แปลว่าขอขอไปนิดเดียวเราต้องใช้ทั้งสี่
โดยที่
stick เลยป่ะ
ถูกต้อง
โอ้ครับ
ครับโดยที่การบิน normal invert เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองส่วน
อืม
ส่วนแรกคือบินเป็นเส้นตรงจากซ้ายมาขวาและขวามาซ้าย
ครับ
และแบบที่สองคือเป็นรูปเลขแปดนอน
ครับ
นะครับเป็นเลขแปดนอนก็คือบินพี่ทอม
เดี๋ยวผมผมผมเอาจากขวามาซ้ายก่อนนะครับเดี๋ยวเอาให้เห็นชัดๆเลยเนาะนะครับก็คือบินแบบนี้
ครับ ครับ
normal นะครับแล้วก็เลี้ยวกลับมานะครับเหมือนบินเหมือนเราวิ่งวิ่งรอบรอบอ่าสนามนะสนามฟุตบอล
ครับ เป็นรูปเลขแปด
ประมาณนี้ป่ะ
ไม่ครับเป็นรูปเลขแปดนอนคือ
อันนี้ ไม่ใช่
คือคือเนี่ยเราวาดวงเงี้ยเป็นรูปเลขแปดนอนอย่างนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ๋อ
นี่เลขแปดนอน
โอเคโอเค
นี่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 เลขแปดนอน
ได้ได้เดี๋ยวผมทำเดี๋ยวผมทำให้ดู
ครับ
นะครับก็คือบินแบบนี้แล้วก็เลี้ยวเข้าออกไป
ครับ
นะครับแล้วก็ เลี้ยวกลับมานะครับ
ครับ
แล้วก็ออกมาแบบนี้
ใช่ครับเป็นรูปเลขแปดนอน
อ่า อ่านี่ช่วยนี่ช่วยนะครับ
ใช่เลขแปดนอนปกติเลขแปดตั้งคือแบบนี้ใช่ไหมครับเราจับมันนอนลงมา
<laughs> ใช่ นอน
ครับเพื่อ
อันนี้ก็คือ normal
ใช่และ invert ก็ทำเหมือนกัน
invert โอ้โห
invert ก็คือบินเส้นตรงจากซ้ายมาขวาและขวามาซ้าย
อ่าทีนี้ก็ก็บินแบบนี้ก่อนนะครับ
ใช่ครับซ้ายมาขวา
ตัวนี้มานะครับแล้วก็เลี้ยวอย่างนี้
จะเลี้ยวยังไงก็ได้ให้กลับตัวมาให้ได้
แล้วก็ตรงอย่างนี้ไป
ใช่ครับแล้วก็บินเป็นรูปเลขแปดนอนด้วยท่า
นะครับ
invert
โอ้โหอันนี้ผมว่ายากละ ต้องเริ่มแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็บินนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นเลขแปดนอนนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็
ซึ่ง
นี่ก็ใช้ rudder เป็นหลักเลยครับเนี่ย
ใช่ครับ ก็คือเลี้ยว rudder กัน
เนี่ยแล้วก็บิน
aileron
อ่าอย่างนี้นะครับอ่าโหแค่นี้ก็ยากนะเนี่ย
ครับ อันนี้คือสองท่าแรกที่เราเราควรจะต้องให้ได้
basic เลยต้องให้ได้
ใช่ เพราะว่าตอนตอนที่เรา invert เนี่ย
อืมอืม
เราจะต้องดัน stick ตรงข้ามก็คือ elevator up เป็น down down เป็น up ถูกไหมครับ
แล้วแล้วระดับอะครับมัน
ระดับต้องเสมอ
ต้องโอ้โหต้องขนานตลอดเวลาจะดีที่สุด
สมมุติว่าความสูงความสูงเนี่ยต้องเขาเรียกว่าเสมอกัน
อืม อืม
ทั้งทั้งหมดทั้งวงพยายามให้เสมอกัน
ความสูงประมาณไหนดีประมาณประมาณ
ความสูง
ยอดยอดไม้หรือเอาเหนือหัวเราหรืออย่างนี้
ผมว่าอยู่ที่ประมาณยอดมะม่วงครับ
ยอดต้นมะม่วงนะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าสมมุติเราพลาด
อ่า
เรายังมีเวลากัน
อ่าผมประมาณว่ายอดเสาไฟได้ไหม
ได้
ประมาณเนาะ
หรือประมาณธงแต่ผมว่าธงอ่ะสูงไปนิดนึงเลยต่ำกว่าธงมาหน่อยนึง
ใช่ อ่า
สามเมตรไหม
น้องๆน้องๆก็นึกไม่ออกว่า <laughs> เอาบ้านชั้นสอง
สามเมตรไหม นี่เนี่ยประมาณหลังคาเนี่ย
เออเอออ่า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 
เนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย
ประมาณนี้ประมาณนี้เออ
อ่า เพราะว่า
สูงกับเราหน่อยเดียว
เพราะว่าถ้าเอาเอาอย่างนี้นะถ้าต่ำกว่านี้เนี่ย
เออ อ่า
สมมุติพลาดอย่างเช่นดัน up ตอน invert เนี่ย
แก้ไม่ทัน
มันก็ร่วงเลยไม่ทัน
อะไรถ้าสูงสูงเลยล่ะ
สูงก็คือมองอาการไม่ออก
ก็มองไม่เห็นอีก
ใช่มองอาการไม่ออกว่าเราอยู่อะไรหรือว่าจะคุมระดับได้มากแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพยายามบินประมาณเนี่ยหลังคานะครับ
อืม ครับ ครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะครับมันก็จะได้กำลังดีเนาะนะครับ
ใช่ครับ ใช่สองท่าแรกก่อน
อ่า
ครับสองท่าแรกก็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 ได้ได้เขาเรียกไงได้ได้ได้ฝึกแล้ว
โอ้นี่ก็เป็นผมก็คงนานนะเนี่ยถ้าจะให้บินเนียนๆด้วยอ่ะ
ใช่ ใช่ครับไม่รู้เราจะเนียนหรือเปล่าด้วยนะ
<laughs> เอางี้งั้นเดี๋ยวเรา
ลอง
ลองกัน
ครับ
นะอ่ะเดี๋ยวให้พี่แบงค์ลองเลยนะครับ
ครับผม เดี๋ยวลองนะครับก็คือวิทยุเปิดนะครับ
ครับ
เหมือนเดิมนะครับเสียบแบต
เสียบแบตนะครับ
นะครับดำแดงนะครับเอาให้ถูกนะครับโมเดลถูกแล้วนะครับเราไม่ได้เปลี่ยน
ให้ผมช่วยจับไหมอ่ะโอเค
อย่าลืมนะครับขวาซ้าย up down ลมลืมไปลมจากซ้ายมาขวานะครับเพราะฉะนั้นเราขึ้นสี่สิบห้าองศาแบบนี้เหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับมันจะมันจะมันจะไม่ลุกลิกละ
อ่า
บิน normal นะครับเอาเลี้ยวมานะครับพยายามรักษาระดับเนี่ยเนี่ยท่อหลังคา
อืม
บิน normal เอาให้เส้นตรงนะ
อ่า
ตรงนะเนี่ย
ตรงไหม
อ่าตรงแล้วก็จากโอ้เนี่ยไม่ตรงแล้วผมยังไม่ตรงเลย
ลมมั้งลมมั้ง
นี่ไงมันมันยากไงจะบอกว่าบินให้เป็นเส้นตรงและรักษาระดับเนี่ยครับบินเป็นเส้นตรงแล้วก็เลี้ยว
ลมมันตี อ่า โทษทีโทษที อืม
เนี่ยเส้นตรง
ครับ
นะครับเอาเส้นตรงจริงๆนะแบบหัวท้ายสนามเนี่ยเนี่ยบินเส้นตรงเนี่ยครับ
อ่าอ๋อครับ
เนี่ยเส้นตรงเนี่ยให้รักษาระดับให้ได้นะครับเราต้องการทุกอย่างเลยนะ
โหยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่าลองต้อง
แล้วเราต้องบินไปไกลไหมหรือ
เนี่ยเนี่ยครับหัวท้ายสนามประมาณเท่านี้
หัวท้ายสนามเนาะ
ไม่ประมาณเนี้ยให้เรารู้สึกว่ามันมันผ่านเราไปละอย่างเงี้ยครับหรือว่านับหนึ่งสองสาม
อืม ครับ
สี่แล้วก็เลี้ยว
ประมาณอ่าประมาณสี่วินะ
อ่าเนี่ยหนึ่ง สองเนี่ยมันทวนลมเฮ้ย สาม สี่สี่ยังครึ่งเดียวทวนลมมาแปดห้า หก
แล้วส่วนลมจะช้านิดนึง
เจ็ด
และตามลมไวมาก
แปดตามลมอ่ะสี่นะครับ
โอเค อันนี้คือบินเป็นเส้นตรง
หนึ่ง สองสามสี่ คราวนี้เราบิน invert นะครับ
invert นะครับ เป็นเป็นเส้นตรงเหมือนกัน
เส้นตรง
อ่า ตอนนี้คือบินหงายท้องเป็นเส้นตรงนะครับ
invert นะ
อ่า พยายามขีดเส้นท้องฟ้าไว้นะครับ มันเป็นตรงนะฮะ
ใช่ครับ เนี่ยตรง
นะครับแต่ถ้าลมแรงก็พยายามกันเอา
ใช่ครับเนี่ยในลมแรงครับ
ใช่ อันนี้ถือว่าลมแรงมากนะครับข้างนอก
ใช่ครับ แต่แล้วจะกลับยังไง normal ก่อนอ้าวสมมุตินะ normal แล้ว
ปึ๊บ กลับยังไงอะ
แล้วก็
เลี้ยว
เรา normal
อ๋อ
invert
invert
อ่ะเนี่ยเส้นตรง
โอ้ พอตามลมไหลไหลมากเลยอะ
ไหล ครับโอ้โหไปไหลเลยอะ ลมมันแรงอะ
<laughs> ใช่ครับ อ่ะ invert invert เส้นตรง
เนี่ย invert
อย่างนี้เรา invert สวนลมก่อนได้ไหมตาเออสวนลมไปก่อน
ได้ครับ เพราะมันช้าหน่อย
ใช่
ครับเนี่ย เนี่ยผมเร่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมเนี่ยผมก็ต้องพยายามรักษาระดับ
อืม อืม ครับ
รักษาระดับคือ elevator
ครับ
นะครับ เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราหลง elevator down มันขึ้นอย่างนี้เลย
โอ้ ใช่ใช่ใช่
ถามว่าหลงทำไงครับหลงเบาคันเร่งนะครับอย่างเงี้ยอ่ะหลงเบาคันเร่งตัดเลย
ครับ อ๋อ อุ้ย
เนี่ย
โอ้ เนี่ยยากมากเลยฮะเนี่ย เพราะมันแบบมันมันกลับด้าน
ใช่บางคนกด up up อย่างนี้เลยเห็นไหมครับเบาคันเร่ง
ครับ
นี่ครับ
อืม
แล้วอย่าพยายามบินใกล้ตัวมากนะครับบินประมาณนี้นะครับเนี่ยสมมุติ
ครับ
invert มานะครับ
อืม
เนี่ย สมมุติว่าถ้าเราหลงเราเหมือนเรากด up เนาะส่วนใหญ่คนจะกด up
ครับ
เบาคันเร่ง เนี่ย
อ๋อ ก็ยังสูงอยู่ก็ยังทัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็คือถ้าถ้าพลาดพยายามให้กลับมาเป็นท่า normal ไว้
ใช่ครับใช่ครับเราเลยต้องมีความสูงเพียงพอที่จะกลับมา normal ได้เนี่ยครับ
อืม
เนี่ย นะครับ
โอ้
เนี่ย
ยากเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็ยากนะเนี่ย
ยากนะ
แต่ว่ามันมันมันเป็น basic ที่ที่ที่ฝึกได้ดีนะครับเนี่ยไปละเห็นไหมครับ ไปไหนไม่รู้นะครับ
ผมว่าดีเราบินตอนลมแรงๆเนี่ย น้องจะได้รู้ว่าบินลมแรงก็ยังสู้ได้อยู่
ใช่ครับ
นะครับ
ทีเนี้ย มาดูบินคราวนี้เราบิน normal invert เป็นเส้นตรงแล้ว
อ่าถูกต้องครับ
คราวนี้เรามาดูเป็นรูปเลขแปดนอนนะครับ
หนึ่ง ครับ บิน normal เป็นลูกเลขแปด
วิธีการ ใช่ครับ
นะครับ
เลี้ยว rudder ขวา เลี้ยว rudder ซ้าย rudder ซ้ายกัน aileron ขวา rudder ซ้าย aileron ขวา rudder ขวา aileron ซ้าย โอ้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมมันอันนี้คือระดับไม่ได้นะครับเราต้องฝึกให้ระดับให้ได้คือเลี้ยวอย่างนี้เนี่ยมันดองแดงดองแดงเลยเนี่ยโอ้โหลม
อืม
เนี่ย
พี่แบงค์อย่าแกล้งดิ
โอ้โหไม่ได้แค่
<laughs> หยอกหยอกหยอก
นี่ของจริงนี่ของจริงเนี่ย
ลมแรงลมแรงเข้าใจเข้าใจ
เนี่ย เนี่ยโอ้โหเนี่ยเนี่ยผมผมขวาไม่ค่อยสวยเห็นไหมเราก็ต้องฝึกเนี่ยเห็นไหมอ่าเนี่ยอ่ะ
<laughs> ก็ดีนะนี่ถือเป็นการฝึกไปเลย
ใช่ครับเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ฝึก normal เป็นรูปเลขแปดนอน
อันนี้คือจากจากซ้ายมาขวาจากขวามาซ้าย
ใช่ครับจากอะไรจากซ้าย
เออผมก็งงแล้วอ้าวเดี๋ยวนะ
จากซ้าย
คือแนวไหนก็ได้เนาะ
เพราะมันเหมือนกัน
มันเริ่มทางไหนก็ได้
ใช่ถูกต้องเพราะว่าปกติคนจะลงจากขวามาซ้ายเนี่ยจะจะไม่ค่อยถนัด
แล้วแล้วเคล็ดลับของเลขแปดเป็น มีไหมมีไหมครับ
เคล็ดลับก็คือว่าการ rudder ซ้าย rudder เนี่ยใช้เป็น master ในการเลี้ยว rudder เลี้ยวนะครับ
ครับ
rudder ขวาสมมติว่า rudder ขวา เนี่ยเครื่องบินมันจะพลิกซ้าย
อ๋อ
เพราะนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดเราเลี้ยว rudder ขวาเราจะกัน aileron ซ้ายบางๆเลี้ยว rudder ซ้ายกัน aileron ขวาบางๆนี่
อืม
เนี่ยครับ rudder ขวา aileron ซ้ายอ่านั่นไงเรียบร้อย aileron เยอะนะครับ ถ้า aileron เยอะเกินไปสมมุตินะครับ
ครับ
เลี้ยว rudder ขวา aileron เยอะ มันก็จะไม่ไปให้นี่ครับ
อ๋อนี่นี่ถือว่า aileron เยอะไปนิดนึง
ใช่ aileron กันเยอะคือสมมติว่า rudder ขวา aileron ซ้ายเยอะเนี่ยมันก็จะพลิกไปเลย
อืม
นะครับถ้า rudder ซ้าย aileron ซ้ายด้วยก็เรียบร้อยอย่างนี้เลยนี่ครับทางเดียวกันก็หมุนควงลงมาเลยครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราต้องพยายามเลี้ยงก็คือว่า พยายามเลี้ยงให้ได้ว่าอ่า rudder ซ้ายขนาดนี้นะ aileron ขวาก็กันบางๆให้เครื่องบินมันสามารถเลี้ยวไปได้นะครับ นี่
แล้วแล้ว stick ความเร็วอะครับ
ความเร็วเนี่ยก็ต้องดูว่าสมมุติว่า สมมุติว่าอันนี้ความเร็วความเร็วผมจะเริ่มจากความเร็วมากนะครับ ก็จะเร็วเห็นไหมครับจะคุมลำบากขึ้นขึ้นลงลง คันเร่งน้อย ก็จะ stall ลงมา
อืม
เพราะฉะนั้นคันเร่งความเร็วเนี่ยก็จะอยู่ที่เครื่องบินสามารถที่จะอ่าเลี้ยวได้พอดีนะครับเนี่ย คือตอนที่เราบินเส้นตรงเนี่ยมันจะความเร็วน้อยแต่พอเราจะเลี้ยว ความเร็วต้องมากนะครับ เนี่ยมันก็ไม่แปลกแล้วเนี่ยแต่ว่าการฝึกเลี้ยวแบบนี้มันจะช่วยได้ในการฝึกทั้งคันเร่ง
อ๋อ
rudder นะครับ พอเรามา normal ได้แล้วเนี่ย คราวนี้มาเป็น invert นะครับ เดี๋ยวตั้งมาใหม่ก่อน
ครับ
invert นะครับ invert เป็นรูปเลขแปดนอน คราวนี้เลี้ยว rudder ซ้ายมันจะเลี้ยวขวาเห็นไหมครับ
อ๋อมันจะตรงกันข้ามแล้ว
ตรงกันข้ามนะครับ เนี่ยครับ rudder ขวามันก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะกัน aileron ซ้ายเหมือนเดิมนะครับกัน aileron กับ rudder สวนทางเนี่ย เนี่ย เออเนี่ยโอ้โห ยากอะเนี่ย เออ
<laughs> สอนเองยากเองเลยอะ <laughs> มันไม่เหมือนบินเองไง
เออยาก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 แต่ว่ามันช่วยได้ เออเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้เราความเร็วน้อยไปมันก็จะเหินละค
<laughs> อ๋ออืม
วามเร็วมากไปเรากด down เยอะมันก็จะ up อย่างเงี้ยเชิดไปอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่
อืม โอ้ว่ายากมากเลยอะสำหรับผมนะ
ใช่ครับ วิธีการลงเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมาใกล้ๆนะครับ
ชึบ อ่าโอเคหยิบให้ครับหยิบให้ครับ
ตัดคันเร่งนะครับ
หยิบให้ครับหยิบให้ครับ
ประมาณนี้ครับเออยากเหมือนกันนะพี่ทอม
ยากเนาะ
เออ เขาบอก basic แต่มันยากนะ
basic ตรงไหนเนี่ย <laughs> ยากจังเลย
เออไม่ไม่แต่แต่แต่ว่าสองท่านี้ครับเป็นท่าที่ทำให้เราไม่หลงทั้ง rudder elevator aileron
อืมอืม อ๋อครับ อืม อืม
นะครับ เครื่องบินเจ็ตก็ใช้แบบนี้เหมือนกันเวลาแม็กบินอะ
ใช่ อ๋อครับ
เห็นไหมที่เขาเขาบินแล้วมันรักษาระดับเวลาเราเลี้ยวได้อะ
ใช่
เออประมาณนั้น
จริงๆอ่ะจะบอกว่าเนี่ยคือพื้นฐานคือถ้าบินแบบนี้ได้นะแทบจะบินได้ทุกประเภทเลยนะครับบอกได้เลยนะตั้งแต่เจ็ตตั้งแต่
ใช่ ครับ
warbird ตั้งแต่เครื่องบินต่างๆนะฮะ
ใช่ครับ
นี่คือพื้นฐานเลยครับนะฮะ
ใช่ครับนี่สองท่าแรกก่อน
อืม
ปวดหัวเลย
<laughs> ลมแรง
<laughs> ลมแรงด้วยแล้วก็ไม่ง่ายด้วยนะ แต่ว่าถ้าลมเบากว่านี้นะครับ
ใช่
จะจะเขาเรียกว่าลดลดความเขาเรียกไง เราก็จะง่ายขึ้น
ครับ
ครับ ก็คือเราก็จะฝึกช่วงเช้าช่วงเย็น
อืม
อย่างเงี้ยครับได้ครับ ซึ่งซึ่งก็จะดี
ก็โอเคครับ ก็เพื่อนๆ ลองไปฝึกเป็นท่า basic ก่อน
ครับ
นะครับ จริงๆ มันมีท่า basic อีกใช่ไหมครับ
ครับ เดี๋ยวจะมีประมาณ
อ่า
สามสี่ ท่า
ครับ
ก็คืออย่างเช่นนะครับท่า knife edge
อืม อืม
knife edge คือ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเพิ่งบอก
เดี๋ยวค่อยเพิ่งบอกใช่ไหม
นะนะ
มันจะมีพวก knife edge four point roll
อ่าใช่ใช่ ใช่
Harrier invert Harrier
โหก็เพิ่มเป็น basic ก็จริงแต่ก็เพิ่มความยากละ
ใช่ครับ
นะ โอเค ก็ยังไงถ้าเพื่อนๆ น้องๆ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ